ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเกษตรจังหวัดตากเรื่อง การสั่งซื้อผลผลิตทางการเกษตรเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรของจังหวัดตาก ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกะหล่ำปลีปลอดภัยแปลงใหญ่บ้านอุ้มเปี้ยม อำเภอพบพระได้ผลิตกะหล่ำปลีปลอดภัยได้มาตรฐานสินค้าของกรมวิชาการเกษตรและมาตรฐานตากการันตี ในการนี้เพื่อให้การช่วยเหลือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกะหล่ำปลีปลอดภัยแปลงใหญ่บ้านอุ้มเปี้ยม อำเภอพบพระ สามารถระบายผลผลิตกะหล่ำปลีปลอดภัยออกสู่ตลาดได้ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปที่สนใจสั่งซื้อกะหล่ำปลีปลอดภัยในราคากิโลกรัมละ 7 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตาก หมายเลขโทรศัพท์ 055-514-291 และ 055-514-227 ซื้อสินค้าเกษตรไทยเกษตรกรอยู่ได้ ประเทศไทยอยู่รอด